สื่อส่งเสริมการขาย พี โอ พี Display American Standard งาน Web and Go มีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้าง และแต่ละชนิดเรียกชื่อว่าอะไร ตามผมมานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ Intrend Design เตรียมส่งมอบงานนะครับ จะเป็นพวกงานชุดโปรโมชั่นพวกป้าย standee นะครับ ที่เป็นงาน standee ตั้งขาตั้งจำนวนทั้งหมดก็ สี่สิบ ชุด ตัวที่เป็นตัวฐานอะคริลิกนะครับจำนวน เก้าสิบ ชุด ตัวนี้ใช้เป็นอะคริลิก สิบ มิลนะครับ ตั้งบนฐานไม้นะครับ เลนคาร์ดนะครับ ชุดนี้เราทำไว้ สามร้อยห้าสิบ ชุด งานกล่องคิวบิกประกอบขึ้นมาเป็นกล่องนะครับจำนวนทั้งหมดที่ทำก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชุด หนึ่ง ชุดประกอบด้วย สาม ลูกเต๋านะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกใสแล้วก็มีวงแหวนอะคริลิกรับรอบด้านนะครับจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุด ที่กำลังจะขนไปนี่ก็จะมีพวกงานที่เป็นงานไม้นะครับ สติกเกอร์ติดลงบนไม้ เอ็ม ดี เอฟ สิบ มิลนะครับจำนวน เก้าสิบ ชุดนะครับ ใช้เวลาผลิตทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบสอง วัน รวมๆกันก็ประมาณเกือบพันชุด ถ้าเกิดว่าสนใจจะทำงานป้ายแบบนี้ก็ติดต่อเราได้นะครับ ทีมงาน Intrend Design นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ